หวยลาวพัฒนามาแล้วงวดที่แล้วออกเจ็ดเจ็ดศูนย์หก เด่นล่างหลุดนะครับหลุดไปบนส่วนเด่นบนเข้าเลขศูนย์นะครับ ซ้ายมือบนล่างหลุดนะครับงวดวันที่ยี่สิบสองมีนานะครับ จะเปลี่ยนเครื่องหมายคำถามเป็นเลขเด่นนะครับลองติดตามกันดูนะครับลองจับวินจับสลับหรือหาวิธีถนัดของตัวเองนะครับ ใบนี้เรียกว่าใบสีขาวนะครับผมจะใส่เป็นในคลิปด้วยนะครับ ส่วนในคลิปก็จะมีเด่นบนล่างเด่นบนเด่นล่างเด่นสิบหน่วยบน เด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็สรุป สอง สาม ตัวนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบสองมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น เราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่แผ่นแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง มาดูซ้ายมือก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นเจ็ด ห้า หก หนึ่งให้เน้นหก ห้า เจ็ดนะครับ ให้นำสี่ตัวนี้ไปจับคู่กับขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน ศูนย์ แปด สี่ สาม จับเป็นคู่โต๊ะสี่ตัวหรือจับตรงกลับบนล่างก็ได้นะครับพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับเด่นพันร้อยนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับเด่น พันร้อยหรือเด่นล่างก็คือสี่เจ็ดศูนย์นะครับพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับเด่นบนทุกหลัก เรามาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นแปด ห้า สี่นะครับเด่นบนทุกหลักนะครับงวดที่แล้วเข้าเลขศูนย์นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับเด่นสิบหน่วยบน มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นสิบหน่วยบนก็คือศูนย์ สี่ สามนะครับ พิจารณากันเองนะครับไปต่อกับเด่นปักหลัก มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักพันก็คือสาม หก แปด หนึ่ง สี่ สองนะครับพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักร้อยก็คือหก เก้า แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สองพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักสิบก็คือหนึ่ง สาม หก ศูนย์ สี่นะครับไปต่อกับหลักหน่วยนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยนะครับเลขเด่นดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักหน่วยก็คือหนึ่ง เก้า สาม สี่ เจ็ด ห้า แปดนะครับ ไปต่อกับใบสีขาวนะครับ มาต่อกับใบสีขาวนะครับเป็นการรวมเด่นให้อยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับงวดที่แล้วหลุดเยอะนะครับมาดูงวดนี้นะครับ เด่นบนล่างซ้ายมือนะครับศูนย์ แปด เจ็ดเด่นบนตรงกลางแปด ห้า สี่ ขวามือเด่นล่างสี่ เจ็ด ศูนย์เป็นเลขเด่นประจำงวดวันที่ยี่สิบสองมีนาคมหกเจ็ดนะครับพิจารณากันเองนะครับใช้วิธีถนัดของตัวเองจะวินจับสลับก็ได้นะครับ ไปต่อกับสรุปเลยนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับลาวพัฒนายี่สิบสองมีนาคมหกเจ็ดโอ้พิมพ์ผิดนะครับอันนี้พิมพ์ว่าหกสี่ อันนี้มันหกเจ็ดแล้วพิมพ์ผิดนะครับแก้ไขเป็นหกเจ็ดนะครับ เลขตัวเล็กๆสีเขียวคือเลขเด่นนะครับผมใส่เยอะมากนะครับ เป็นไปได้ยากที่จะถูกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ตรงแน่นอนนะครับ ให้ดูช้าๆนะครับปักหลักแต้มรวมมีหมดในนี้นะครับ อ่ามาหยุดตรงนี้นะครับ แคปไว้นะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต้มรวมแต่ว่าหลุดบ่อยนะครับหากจะใช้ก็แคปไว้นะครับ ดูเลขชุดสีแดงด้านล่างนะครับมีเพียงชุดเดียวนะครับ แปดศูนย์สามห้าตัดเล่นหรือจับวินจับสลับเอานะครับพิจารณากันเองเด้อไปต่อกับสรุปใบที่สอง มาต่อกับสรุปใบที่สองนะครับเป็นสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับลาวพัฒนายี่สิบสองมีนาหกเจ็ดนะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมดหกชุดได้แก่ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม ห้า แปด สาม หนึ่งผมชอบชุดเดียวนะครับก็คือศูนย์ สาม ห้านะครับ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่สาม มาต่อกับสรุปใบที่สามนะครับเป็นสรุปสองตัวนะครับลาวพัฒนายี่สิบสองมีนาหกเจ็ดนะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ รวมทั้งหมดเก้าชุดได้แก่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด ผมชอบ สาม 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 ห้า แล้วก็สี่ สามนะครับส่วนเพื่อนๆมีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองลองนำมาเทียบกันดูนะครับตัดสินใจกันเองนะครับขอให้ทุกคนโชคดีถูกสี่ตัวตรงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ